หนังสือเสียงชุดนวนิยายล่องไพร เล่มที่แปดมดแดง ตอนเหยื่อล่อ มดแดงตัวหนึ่งไต่หลังเสื้อร้อยเอกเรืองขึ้นไปกัดที่หลังใบหูสหายผู้เคราะห์ร้ายของข้าพเจ้าเอื้อมมือไปจับมันดึงออกมาขยี้โยนลงไปในกองไฟตรงหน้าแล้วก็สะบดอยู่ในลำคอเบาๆตาเกิ้ลยกมือขึ้นอังไฟชำเลืองดูเขานิดหนึ่งแล้วก็ถอนใจเฮ้ยท่านนายทหารเรืองโดนอย่างตาเกิ้ลคืนนั้นเห็นจะแย่หน่อยปล่อยทีเด็ดของแกออกมาเถอะนาร้อยเอกเรืองพึมพำฉันฟังมานานแล้วไม่เห็นขยายสักทีว่าทำไมมดแดงทำให้แกรอดตายแล้วยังได้เมียอีกคนใกล้จะถึงบทของมันแล้วล่ะนายทหารเรืองก็เรียงชราว่าประเดี๋ยวพระเอกหรือผู้ร้ายก็รู้ละของตาเกิ้ลน่ะก็ได้ออกโรงเมื่อกี้ตาเกิ้ลเล่าถึงตรงไหนแกขันอาสาเจ้าหัวหน้าบ้านและนางนาทีเมียคนตายปราบเสือสมิงตัวนั้นข้าพเจ้าว่าต่อไปเถอะมันตกลงอย่างไรอ๋อจะอย่างไรกันนายก็เรียงชรายักไหล่ใครบ้างฟังตาเกิ้ลอธิบายให้เหตุผลแล้วจะไม่เชื่อหมายความว่าเจ้าหัวหน้าบ้านกับนางเมียของผู้ตายนั่นยอมแก้มัดออกให้ไปปราบเสือ <laughs> แน่ทีเดียวนายในตาของตาเกิ้ลเป็นประกายยิ้มน้อยๆปรากฏอยู่ที่มุมปากอันเหี่ยวแห้งของแกบางทีมันอาจจะเชื่อว่าตาเกิ้ลคงจะปราบเสือตัวนั้นได้แต่ตาเกิ้ลคิดว่ามันเชื่อว่าตาเกิ้ลจะถูกเสือกัดตายมากกว่าอย่างไรก็ดีความโมโหโกรธาทำให้ตาเกิ้ลเต็มไปด้วยความมั่นใจตาเกิ้ลบอกนายแล้วว่าในเวลานั้นตาเกิ้ลกำลังหนุ่มไม่กลัวอะไรเพราะมันแก้มัดออกตาเกิ้ลก็ให้พวกมันพาไปที่ผัวของอีนาทีถูกเสือกัดตายมันก็ตรงที่วางจันดักกันไว้เมื่อคืนนั่นแหละนายตาเกิ้ลตรวจดูรอบๆบริเวณแล้วก็แน่ใจว่าตั้งแต่เสือตัวนั้นฆ่าผัวอีนาทีตายแล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกนอกจากรอยที่ปรากฏอยู่ตามทางด่านใกล้ๆกัน และเหนือทางสามแพร่งตรงขึ้นไป ตาเกิ้ลพิจารณาดูจั่นใบนั้นเห็นว่าไม่มีทางที่จะล่อให้มันเข้ามาติดได้เพราะเมื่อคืนคนทั้งบ้านออกมาเอะอะโวยวายกันเสียแล้วจนมันเปิดหนีไปแต่นิสัยเสือเมื่อมันฆ่าคนก็คงอยากจะกินฉะนั้นอย่างไรเสียก็น่าจะกลับมาอีกเพียงแต่ว่ามันเป็นเวลาไหนหิวมากน้อยก็ไวหิวน้อยหน่อยก็ช้าแต่ว่าตาเกิ้ลจะทำอย่างไร ตาเกิ้ลไม่มีอาวุธอะไรติดมือนอกจากมีดซุยเล่มเดียว ความคิดแรกของตาเกิ้ลอยู่ที่ขัดจันห้าวแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาอยู่ที่นั้นจากทิศไหน ความคิดต่อไปวางบ่วงดักแต่ก็ต้องเลิกล้มความตั้งใจเมื่อสถานที่ไม่ให้ และต้นไม้เล็กที่จะใช้เป็นคันแล้วก็ไม่มีอยู่ในบริเวณนั้นครั้นแล้วตาเกิ้ลก็หันไปใช้วิธีสุดท้ายวิธีซึ่งทั้งแยบคายและเต็มไปด้วยการเสี่ยงอันตรายอันเป็นบุคลิกภาพของพรานใหญ่ในชีวิตของตาเกิ้ลต่อมา วิธีซึ่งทั้งกล้าและหลายคนอาจจะเห็นว่าเต็มไปด้วยความบ้าบิ่นแต่มันก็เป็นวิธีเดียวที่แกจะเลือกได้ตาเกิ้ลตกลงใจใช้ตัวของแกเองปลอมเป็นศพคนตายเป็นเหยื่อเสือตัวนั้นให้เข้ามาเพื่อจะได้ทำลายมัน ในเวลานั้นตาเกิ้ลบอกตามตรงอ่ะนายว่าไม่ได้คิดถึงเสือตัวนั้นหรืออันตรายจากมันหรอกนอกจากความโมโหที่จะเอาชนะค้าคานไอ้หัวหน้าบ้านกับอีนางนาทีรูปสวยกิริยาชั่วให้ได้ตาเกิ้ลว่า แต่พอตาเกิ้ลลั่นวาจาออกไปแล้วก็เสียใจว่าทำอย่างไรถึงจะปลอมเป็นคนตายได้สนิทปลอมแล้วล่อเสือให้เข้ามาได้จริงและทำอย่างไรกับมันต่อไปแต่วิสัยชายชาตรีชาวกะเหรี่ยงนั้นนายพูดไหนต้องเป็นนั่นคือจะ ใจสั่นขาสั่นเพียงไรก็พยายามสะกดอดกลั้นไว้ตาเกิ้ลถามถึงเสื้อผ้าที่ผัวอีนางนาทีผู้ตายสวมอยู่ก็ได้ความว่าฝังไปที่ป่าช้าพร้อมกับศพ และมีดพระเครื่องใช้ไม้สอยของผู้ตาย จึงบอกให้มันไปเอามาให้ตาเกิ้ลแลเห็นแล้วก็ไม่สบายใจเลยเสื้อกางเกงฉีกขาด และผ้าขาวม้าที่เปื้อนเลือดล้วนแล้วแต่เป็นสัญญาณของความตาย ตาเกิ้ลใส่เข้าไปจะไม่เหมือนผัวของนางนาทีอีกหรือตาเกิ้ลเหลียวไปดูอีนางรูปสวยกิริยาชั่วนั้นตาเกิ้ลมองเห็นในตามันแล้วก็หมดความกลัวตายแทนความเกลียดชังถากถางเยาะเย้ยและดูหมิ่นในตาของมันบอกอาการชอบกลเหมือนจะสงสารตาเกิ้ลขึ้นมาดูดูไปก็ยังกับว่ามันนึกสรรเสริญตาเกิ้ลอยู่ในใจ ไอ้หัวหน้าบ้านและใครต่อใครก็เห็นตาเกิ้ลเอาจริงเอาจังกิริยาท่าทางที่เป็นศัตรูก็เปลี่ยนไปหมด เป็นเอาใจใส่ ซุบซิบกันยังกะกำลังดูกำแหงหนุมานขันอาสาออกปราบยักษ์ เมื่อตาเกิลพิจารณาดูภูมิประเทศโดยละเอียดและกำหนดที่ทางที่จะทำการตลอดแล้ว ตาเกิลก็สั่งให้รื้อจันทิ้งและพากันกลับบ้าน ตาเกิลต้องการนอนและต้องการกินเพื่อชดเชยกับกำลังที่เสียไปเมื่อคืน ตื่นขึ้นเมื่อตะวันร้อนราวบ่ายสี่โมง ตาเกิลก็เตรียมตัวออกโรงในการเผชิญภัยอันยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของตาเกิลตาเกิลเล่าถึงตอนนี้ว่ายิ่งใกล้เวลาตาเกิลก็ยิ่งไม่สบายใจเลยนายใจหนึ่งก็คิดว่าลงจากเรือนแล้วก็จะรีบหนีไปเสียให้พ้นใครจะมาว่าตาเกิลหายไปไหนมันอาจจะคิดกันว่าตาเกิลถูกเสือคาบไปกินอีกคนก็ได้แต่อีนาทีทำให้ตาเกิลตัดสินใจว่าร้ายดียังไงตาเกิลก็จะต้องพยายามกลับมาที่บ้านนั้นให้อีกจนได้ใครจะไปลืมไอ้หน้าสวยอย่างนั้นไหวหน้าตาของมันก็บอกตาเกิลว่าเลิกเป็นศัตรูกันต่อไปพอเห็นตาเกิลนุ่งกางเกงใส่เสื้อเอาผ้าขาวม้ามัดคาดเอวเท่านั้นแหละอีนาทีทำตาแดงๆก้าวเข้ามาหาตาเกิลถามเสียงสั่นๆว่านั่นแกตั้งใจจะไปนอนทำเป็นศพคนตายล่อให้เสือมันเข้ามาจริงๆหรือ <laughs> อะไรทำให้เอ็งคิดหรือเข้าใจว่าข้าจะทำเล่นตาเกิลหัวเราะตอบแต่แกจะถูกมันฆ่าตายอีกคนอย่างที่มันฆ่าผัวข้า อีนาทีคลางแต่ข้าจะไม่เป็นผัวตายของเอ็งตาเกิลบอกข้าจะกลับมาพร้อมกับหัวเสือตัวนั้นมันอึกอักอยู่นานทีเดียวทั้งสีหน้าและในตาเต็มไปด้วยความเป็นห่วงและอาลัยอาวรณ์อย่างกับตาเกิลเป็นผัวที่ตายแล้วของมันจะกลับไปให้เสือตัวนั้นฆ่าอีกคิดดูเถิดนายใครจะหลอกมันลงตาเกิลจะหนีไปแล้วให้มันเข้าใจว่าตาเกิลตกเป็นเหยื่อไอ้วายร้ายนั่นอีกคนก็ยังได้ตาเกิลรับรองมันให้คำมั่นสัญญามันคงว่าอย่างไรเสียก็จะกลับมาพร้อมกับหัวเสือตัวนั้นให้จงได้แต่เองยังจำคำมั่นสัญญาของเองได้หรือเปล่าตาเกิลว่า ข้าให้คำมั่นสัญญาอะไรกับแก นางนาทีสงสัย อ้าวไหนเองบอกว่าถ้าข้าทำสำเร็จฆ่าเสือตัวนั้นได้ต้องการอะไรเองจะให้ข้าทุกอย่างมันนิ่งคิดอยู่หน่อยนึงก็ยิ้มแล้วพยักหน้าเหมือนเพิ่งนึกขึ้นได้ข้าพูดอะไรเป็นนั่นข้าก็เหมือนกันแต่แกต้องการอะไรจากข้าควายเกวียนข้าวปลาหรือเรือนหลังนี้เอาไว้ให้ข้ากลับมาพร้อมกับเสือตัวนั้นค่อยพูดกัน เท่านั้นแหละนายที่ตาเกิ้ลพูดกับมันแต่เราก็ดูเหมือนจะเข้าใจกันตาเกิ้ลรู้อยู่ตลอดเวลาว่าถ้าตาเกิ้ลต้องการอะไรจากมันและมันก็ดูเหมือนจะอ่านความต้องการของตาเกิ้ลออกตลอดทางจากหมู่บ้านไปที่ตะคล้อต้นนั้น ตาเกิ้ลไม่ได้คิดถึงอะไรอีกเลยนอกจากอีนางรูปสวยปากชั่วนั้นแต่ทันใดที่ถึงก็รู้สึกว่าอยู่คนเดียวในป่าเปลี่ยวและได้คิดว่าตาเกิ้ลไปทำอะไรหัวใจก็เต้นจนคับโครงอีกทุกหนทุกแห่งมีแต่ความแสงแดดสีเหลืองที่ฉายวับอยู่ตามยอดเขาใกล้เคียงและยอดไม้ในป่านั้นกำลังจางลงทุกทีณที่หนึ่งที่ใดในระหว่างเขาเหล่านั้น หรือแม้กระทั่งท่ามกลางป่านี้เสือกินคนตัวหนึ่งซุ่มซ่อนอยู่บางทีมันอาจจะกลับมาเยี่ยมเหยื่อของมันในนาทีหนึ่งนาทีใดต่อไป และมันก็อาจจะออกมาในเวลากลางคืนแต่มันจะเข้ามาในเวลาไหนตาเกิ้ลไม่มีทางจะหนีจากนางนาทีต่อไปอีกได้ ตาเกิ้ลแต่งตัวใหม่อีกครั้งระวังไม่ให้มีอะไรมาขัดขวางความสะดวกในการเคลื่อนไหว แล้วก็นอนลงตรงที่พวกนั้นยืนยันว่า มาพบผัวอีนางนาทีนอนตายอยู่ท่ามกลางใบไม้ที่เลือดเกลอะกลังจะเริ่มส่งกลิ่นพยายามให้อยู่ในท่าอย่างที่ทุกคนออกมาพบนอนหงายขาทั้งสองเหยียดยาวออกไปมือข้างหนึ่งแนบกายอีกข้างหนึ่งกางออกและกำแน่นเพียงแต่ในมือข้างนั้นมีมีดซุยคู่ชีวิตของตาเกิ้ล เวลานั้นมันเงียบเหลือเกินนายแต่เสียงหัวใจของตาเกิ้ลยังกะตีกลองเพลนสังเกตจากแสงตะวันที่ดูเหมือนจะสี่โมงเย็นกว่าๆแต่เวลาทำไมผ่านไปเร็วอย่างนั้นก็ไม่รู้ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวนกไม่ร้องลมไม่พัดเสียงสัตว์ทั้งบนยอดไม้และบนดินก็เงียบไปหมดตาเกิ้ลสะกดอกสะกดใจอยู่นานจนเห็นแสงตะวันลับลงไปใจคอก็ยิ่งคิดถึงอีนาทีมากขึ้นบางทีคืนนี้ไอ้เสือวายร้ายตัวนั้นอาจจะเข้ามาตาเกิ้ลจะทำอย่างไรต่อไปต่อข้อนั้นก็ยังไม่สำคัญเท่ากับว่าถ้ามันเข้าตาเกิ้ลจะทำอย่างไรกับมันนี่มันเป็นครั้งแรกที่ตาเกิ้ลเอาชีวิตมาเสี่ยงกับความตายอย่างวิตถารอย่างนั้นอะไรทำให้ตาเกิ้ลลั่นวาจาออกไปบอกไม่ถูกเลยนอกจากว่าคนเราเวลาโกรธอาจพูดบ้าๆบอๆเวลาอยู่ต่อหน้าผู้หญิงสวยๆก็อาจแสดงอะไรบ้าบินได้ไม่ใช่อะไรหรอกนาย ตาเกิ้ลอวดเก่งเพราะต้องการแสดงฝีมือและน้ำใจให้ไอหัวหน้าบ้านกับอีนางนาที มันเห็นเท่านั้นว่าตาเกิ้ลเป็นคนชนิดไรคราวนี้ใจคอเป็นปกติพิจารณาดูทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเลือดเย็นเข้ามันก็ชักจะอึดอัดใจเมื่อได้คิดว่าตาเกิ้ลไม่ได้ต่างอะไรกับคนตายแล้วและกำลังรอคอยให้ไอ้วายร้ายตัวนั้นเข้ามากิน ที่ปลอบใจตาเกิ้ลอยู่อย่างหนึ่งก็เพราะตาเกิ้ลรู้ว่าขณะที่เสือกระโดดเข้าตะครุบคนหรือสัตว์เป็นมันจะไม่ทำอย่างนั้นกับคนหรือสัตว์ตายเสือจะค่อยๆคลานเข้ามาจนใกล้หยุดชะงักพิจารณาดูตามภูมิประเทศโดยรอบว่ามันอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วจึงจะลงมือกินเหยื่อที่มันทิ้งไว้ไม่เร่งร้อนไม่ตะกลุมตะกรามอะไรในชั่วพริบตาก่อนที่มันจะลงมือนั่นแหละนายที่ตาเกิ้ลกำหนดไว้ว่าจะลงมือแต่ไอเสือร้ายเจ้ากรรมตัวนั้นมันอยู่ที่ไหน การนั่งซากดักยิงเสือคนเราต้องใช้เวลาอดทนและภาคเพียรอย่างเหลือวิสัยอยู่แล้วก็คิดดูเถิดนาย ว่าตาเกิ้ลปลอมเป็นศพคนคอยให้มันเข้ามากินและได้ลงมืออย่างนี้มันจะเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานเพียงใดอึดใจหนึ่งล่วงไป สองอึดใจล่วงไปแสงตะวันจางหายเวลาโผล่เพลขมุกขมัวลงทุกที พอมืดลงก็มีลม ความร้อนตอนกลางวันค่อยหายไปลมจากชายเขาเริ่มเย็นและหนาวจับใจขึ้นทุกทีความเงียบของป่าถูกทำลายเป็นครั้งแรกด้วยเสียงแมลงที่ร้องเพรียกแต่ราวสักสองทุ่มก็หายไปใต้ต้นตะเคราะห์ที่ตะเกิ้ลนอนอยู่อย่างไม่กระดุกกระดิกมืดสนิทรอบๆตัวออกไปก็ยังกะก้นถ้ำ กำลังที่ตะเกิ้ลคิดและภาวนาว่าคืนนี้ไอ้วายร้ายคงจะไปหากินในถิ่นอื่นหรือป่าไกลนั่นเองนายตะเกิ้ลก็ต้องสะดุ้งทั้งตัวเพราะเสียงนั้นร้อยเอกเรืองซึ่งตลอดเวลานั่งฟังอยู่ด้วยความสนใจอดสอดขึ้นในตอนนี้ไม่ได้ว่าเสียงไอ้ลายหรือตะเกิ้ลสั่นศีรษะไม่ใช่นายทหารเรืองเสียงข้าง พุทโธ ร้อยเอกเรืองพึมพำอย่างหัวเสียเพราะความผิดหวังแต่นายทหารเรืองก็รู้แล้วว่า ก็ข้างนั่นแหละเป็นหูหรือตาของพวกเราเวลาอยู่ในป่าเสือมันอาจจะร้องเพราะเหตุอื่นหรือตื่นตกใจเสือดาวก็ได้ไม่ใช่เสือกินคนตัวนั้นถึงอย่างนั้นตาเกิ้ลก็ต้องระวังตัวไว้ก่อนนายทหารเรือง ในเวลาอย่างนั้นใครจะมัวไปคิดว่าเป็นเสือดาวเสือกินคนตัวนั้นหรือเสือตัวไหนอย่าว่าแต่เสียงข้างซึ่งเตือนให้เรารู้ทิศทางที่เสือมาเพียงแต่ลมที่พัดกิ่งไม้แห้งตกตะเกิ้ลยังสะดุ้งโหยงอยากจะกลั้นใจตายเล่าต่อไปเถอะข้าพเจ้าว่าตะเกิ้ลจะเล่าเดี๋ยวนี้แหละนายพอได้ยินเสียงข้างตัวนั้นตะเกิ้ลก็เริ่มใจสั่นขึ้นอีกเคร่งเครียดไปทั้งเนื้อทั้งตัว กลัวว่ามันจะเป็นเสือตัวนั้นก็กลัวเดี๋ยวกลัวว่ามันจะจากไปเสียแต่ตลอดเวลาตาเกิ้ลยังคงนอนสงบนิ่งมือกำมีดซุยเล่มนั้นไว้แน่นจากทิศทางที่เสียงข้างตัวนั้นดังมาตาเกิ้ลคะเนได้ว่าเป็นป่าใหญ่ชายเขาห่างจากตะคร้อต้นนั้นขึ้นไปทางเหนือราวห้าเส้นภูมิประเทศระหว่างนี้เป็นป่าไผ่ปนไม้เบญจพรรณค่อนข้างรกและทึบ ฉะนั้นถึงเดือนจะหงายทางเดินและด่านใดๆที่ผ่านมา ออกสามแพร่งนี้ ก็ยากที่จะแลเห็นได้ถนัดแต่ข้างเป็นสัตว์ตาไวมันคงจะแลเห็นอะไรผิดปกติทีแรกตาเกิ้ลอยากจะคิดว่าสิ่งที่มันเห็นเป็นสัตว์อื่นหรือคน แต่ใครจะมาเดินในป่าที่ตลอดหลายเดือนมานี้ รู้ว่าเสือเพ่นพ่านอยู่ในเวลาค่ำมืดอย่างนั้นครั้นจะเชื่อว่าเป็นสัตว์ใดๆเล่าก็พอดีเสียงเก้งร้องเก๊กขึ้น อย่างตกอกตกใจแล้วก็วิ่งร้องไกลออกไปทางทิศตะวันตก ที่นี้ก็หมดความสงสัยอีกต่อไปว่าสิ่งที่ข้างและเก้งตัวนั้นเห็นและได้กลิ่นจะไม่ใช่เสือและลงว่าเป็นเสือแล้วจะเสือดาวหรือเสือโคร่งกินคนหรือไม่กินคน เหมือนกันทั้งนั้นสำหรับตาเกิ้ลซึ่งจวนจะอดกลั้นใจนอนนิ่งอยู่กับที่ไม่ได้อีกต่อไป จากทิศที่เก้งตัวนั้นร้องวิ่งหนีไปตาเกิ้ลพอจะบอกได้ถึงทิศที่เสือตัวนั้นมา แต่เวลาที่ผ่านไปอีกเกือบชั่วโมงจนเดือนขึ้นส่องสว่างไปทั้งป่าและลมพัดมาจากชายเขาตาเกิ้ลจึงได้กลิ่นสาบของมันก่อนที่จะทันได้ยินเสียงใบไม้แห้งดัง กลิ่นนั้นทำให้ตาเกิ้ลอยากจะลุกขึ้นนั่ง อยากจะลุกขึ้นยืนหรือปีนขึ้นต้นตะขอไปแต่ก็ทำไม่ได้สักอย่างเดียวเพราะไม่รู้ว่าเวลานั้นไอ้ลายตัวนั้นกำลังอยู่ที่ไหน ถ้ามันเข้ามาอยู่ใกล้ความเคลื่อนไหวของตาเกิ้ลเพียงก้าวเดียวอาจทำให้มันโดดเข้าตะครุบมิฉะนั้นก็หนีไปถ้าเป็นไปอย่างหลังแล้วตาเกิ้ลจะไม่ว่าเลยแต่ถ้าเป็นอย่างแรกใครละนายที่อยากตายตกลงตาเกิ้ลก็ได้แต่นอนนิ่งอย่างนั้นจนกระทั่งกลิ่นสาบของมันหายไปแล้วก็มากับลมใหม่ตลอดเวลาตาเกิ้ลไม่ได้ยินเสียงอะไรถึงจะค่อยๆเอี้ยวคอมองดูรอบๆตัว ก็ไม่สังเกตเห็นอะไรผิดปกตินอกจากแสงเดือนที่ส่องลอดลงมาตามกิ่งไม้ทั้งเสียงข้างและเสียงเก้งหายไปแล้วแต่กลิ่นสาบเสือตัวนี้ยังคงอยู่ตาเกิ้ลรู้สึกเหมือนมันวนไปเวียนมาอยู่รอบๆตัวไม่ใกล้แต่ก็ไม่ไกล ความคิดที่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามอย่างไรเสียมันก็ต้องเข้าทำให้ตาเกิลตัวเล็กลงทุกทีจนจวนที่ตาเกิลกำลังจะตัดสินใจว่าบนยอดตะขอต้นนั้นดูเหมือนจะปลอดภัยมากกว่านอนอยู่บนพื้นดินใต้มันนั่นเองเสียงปืนก็ดังมาจากหมู่บ้านมันอาจจะไกลกันหลายเส้นแต่ในความเงียบของท้องทุ่งและป่ายามวิกาลเช่นนั้นเสียงของมันราวกับจะระเบิดขึ้นแค่หูตาเกิลเท่านั้นเองพร้อมๆกับเสียงปืนนัดนั้นตาเกิลก็ได้ยินเสียงพลึบ ข้ามทางด่านไปในระยะไกลจากตะขอต้นนั้นไม่ถึงยี่สิบเก้าต่อมาอีกไม่ถึงอึดใจกลิ่นสาบนั้นก็พลอยหายไปด้วย บอกไม่ถูกเลยนายว่าตาเกิลเสียดายหรือดีใจที่ได้ยินเสียงปืนนัดนั้นเพราะเหตุที่มันทำให้กลิ่นสาบเสือหายไปเสียดายและโมโหด้วยก็เพราะว่าจวนเจียนที่ตาเกิลกับเสือจะได้เจอหน้ากันอยู่แล้วเจ้ากรรมไอ้มือบอนคนไหนสับปะดนยิงปืนขึ้นเสียได้แต่ดีใจจริงๆที่ด้วยเหตุบังเอิญให้ตาเกิลกับมันแคล้วคลาดกันไปอย่างน้อยก็หายใจสะดวกและมีชีวิตต่อไปอีกระยะหนึ่งเสียงข้างที่ร้องด้วยความตกใจอีกราวชั่วครู่ต่อมาบอกให้ตาเกิลรู้ตัวว่าไอ้วายร้ายนั่นกลับไปตามทางเดิมของมัน เป็นอันว่าพิธีเรียกเสือของตาเกิลล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่าเพราะต่อมาตลอดคืนถึงตาเกิลจะหลับหลับตื่นตื่นครึ่งกลัวครึ่งแน่ใจว่ามันจะไม่กลับมาอีกก็ไม่ปรากฏวี่แววของเสือตัวนั้นอีกเลยจนกระทั่งรุ่งสว่างทันใดที่พอเห็นทางตาเกิลก็รีบลุกขึ้นและกลับไปที่หมู่บ้านทุกคนตื่นเต้นกันใหญ่ที่เห็นตาเกิลยังเป็นคนกลับไปไม่ใช่ผีไม่ใช่สางนางนาทีดูจะดีใจออกนอกหน้ากว่าใครๆมันกุลีกุจอเข้ามาหาตาเกิลแล้วก็ถามด้วยความกระตือรือร้นว่าไหนล่ะเสืออยู่ในป่าตาเกิลตอบด้วยเสียงบอกความโมโหโกรธาที่สุด นางนาทีได้ฟังก็ถอนใจบอกว่าข้าคิดแล้วว่าแกจะเหลวแต่ก็ไม่เป็นไรยังดีที่ไม่หนีไปถึงจะปีนขึ้นไปนอนอยู่บนยอดไม้หรือไปหลบนอนอยู่ที่ไหนก็ยังดีที่กลับมาอย่างที่บอกไว้ตาเกิลได้ฟังมันแล้วก็ยิ่งเดือดดาลใหญ่ตลอดคืนตาเกิลหรืออุตส่าห์เอาชีวิตไปเสี่ยงกับความตายมันไม่ใช่ความผิดของตาเกิลเลยที่เสือตัวนั้นไม่เข้าแต่แล้วผลตอบแทนที่ได้รับเล่ามีอะไรตาเกิลกลับถูกหาว่าไม่ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาอย่างนี้ไม่ให้ตาเกิลโกรธจะให้ทำยังไงตาเกิลสบถสาบานกับมันว่าตลอดคืนตาเกิลนอนคอยเสืออยู่ตรงที่ผัวของอินัตทีนอนตายตาเกิล สบถสาบานต่อไปว่าเสือกำลังจะเข้ากินอยู่แล้วก็พอดีไอ้บ้าคนใดคนหนึ่งยิงปืนขึ้นทางบ้านมันถึงได้เปิดหนีไปใครไม่เชื่อตะเกิลจะพาไปดูรอยเองตะเกิลบอกด้วยว่าถ้าอีนาทีไม่เชื่อคราวหน้ามันจะไปคอยดูให้เห็นกับตาก็ยังได้ตอนนั้นเองก็ปรากฏว่าไอ้บ้าที่ยิงปืนเมื่อคืนคือไอ้หัวหน้าบ้านมันบอกว่าได้ยินเสียงอะไรผิดปกติดังขึ้นที่ข้างคอกควายคิดว่าเป็นไอ้วายร้ายตัวนั้นกลับมารบกวนถึงได้ขวาปืนล่อโป่งสุ่มออกไปตะเกิลเล่นงานมันอยู่นานว่าขืนยิงสุ่มสี่สุ่มห้าออกไปใครไม่แน่ใจอะไรอย่างนั้นวันหนึ่งเถอะเหยื่อของมันจะเป็นควายไม่งั้นก็อาจจะเป็นคนตะเกิลบอกอีกว่าเสือมันไม่ใช่สัตว์ที่ชอบเที่ยวฆ่าใครหรืออะไรเล่นเว้นไว้แต่มันจะอดหรือหิวเวลานี้มันเข้าใจว่ามีศพผัวอีกนาทีเป็นอาหารรออยู่แล้วทำไมมันจะไปฆ่าวัวฆ่าควายอะไรอีกแล้วตาเกิลก็กำชับว่าถ้าต้องการอะไรให้ตาเกิลปราบเสือตัวนั้นให้ได้คืนต่อไปมันจะต้องไม่ทำเสียงอะไรให้กระโตกกระตากเป็นอันขาดตลอดเวลานางนาทีมองดูหน้าตาเกิลอย่างอัศจรรย์ใจพอพูดจบมันก็ถามว่านี่แกยังคิดจะฆ่าไอ้เสือสมิงตัวนี้ให้ได้ด้วยวิธีนั้นอีกหรืออ๋อแน่ทีเดียวตาเกิลยืนยันกับมันตาเกิลเป็นพรานไม่ใช่คนพูดพล่อยหรือเห็นเรื่องน้อยเป็นเรื่องใหญ่ตาเกิลพูดอะไรเป็นนั่นลูกศิษย์พระร่วงเหมือนกันกันกัน